เอาละตอนนี้คุณแพทรออยู่ครับเป็นเรื่องที่บอกเป็นประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพครับสำคัญนะฮะเมื่อกี้บอสเนี่ยบอกว่าเป็นเหตุการณ์โปรเจกต์สยองขวัญเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ3วันขณะที่แพทมาบอกว่าของหนูเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ4วันที่ผ่านมาเรื่องของตามมาถึงที่ครับเหตุการณ์จะเป็นทั้งหมดอย่างไรเนี่ยนะฮะตอนนี้ตัวน้องแพทอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับแพท
สวัสดีค่ะ
แพทฮะหนึ่งใน Fighting มวลหมู่คืนนี้ครับทำหน้าที่ให้เต็มที่ฮะ
ค่ะพี่ ค่ะ
<laughs> เอาแพทก่อนจะคุยเรื่องนี้กันปกติแพทติดตามฟังในช่องผ่านช่องทางไหนครับ
YouTube ค่ะพี่
YouTube ก็แสดงว่าเห็นด้วยได้ยินเสียงด้วย
ได้ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนมากฟังสดบ่อยไหมฮะหรือว่าใช้วิธีสลับฟังสดฟังแห้ง
ฟังสดตลอดเลยค่ะพี่
เอาจริงเหรอขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากนะครับทางนั้นเนี่ยคืนนี้นะพร้อมนะเล่าเรื่องนี้ให้ป๋องฟังหน่อยที่บอกว่าตามมาถึงที่ย้อนกลับไปเมื่อ4วันที่ผ่านมานี่เองครับวันนี้วันอะไรฮะวันนี้วันพุธย้อนกลับไป4วันคือวัน
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะ ค่ะ ประมาณวันอาทิตย์ช่วงกลางคืนค่ะพี่
อาทิตย์กลางคืนนะฮะเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้น้องไปเจออะไรมาครับ
ค่ะ ก็หนูจะบอกพี่ก่อนนะหนูอ่ะไปหาเพื่อนก็คือหนูจะไปหาเพื่อนทุกวันอาทิตย์
อืม อืม ครับ
พอหนูหยุดงานก็คือจะไปนั่งกินเหล้าเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยพี่ตามประสา
อืมอืมอืม อ่า
แล้วพอดีว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ติดลม
ครับ
ติดลมก็คือชอบนั่งแบบดึกๆอ่ะพี่
อืม
แล้วพอดีวันคืนนั้นอ่ะเพื่อนหนูว่าปกติอ่ะพี่มันจะไม่เคยลงมาส่งหนูเลย
อืม
หนูจะบอกก่อนที่เพื่อนหนูอยู่อ่ะมันเป็นคอนโดแต่ว่า
ครับ
เป็นคอนโดที่แบบว่าออกจะสลัมนิดนึงอ่ะพี่คือเป็นเหมือนแออัดชุมชนแออัดประมาณนี้
อืม ครับ อืม
ก็คือลงมาส่งหนูเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าเออกลับบ้านขับรถกลับบ้านดีๆนะ
ครับ อืม
เออแล้วก็เออ ระวังมีคนนั่งข้างๆด้วยนะ
อืม ครับ
พี่แล้วหนูว่าเป็นคนที่หนูบอกก่อนหนูไม่กลัวเรื่องผีนะ
อืม
หนูไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าที่บ้านหนูอ่ะเป็นแม่หนูอ่ะเป็นเกี่ยวกับพวกร่างทรงหนูจะไม่กลัวใช่ใช่ค่ะพี่หนูจะไม่กลัวเลยเรื่องพวกนี้เพราะว่าหนูจะมีของติดตัวตลอด
ครับ เอาเหรออื ม ครับ อืม
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรกับสิ่งที่เพื่อนพูด
ครับ
พอหนูขับรถมาได้ประมาณ5 นาทีพี่แล้วหนูก็ปิดกระจก
อืม ครับ
แล้วก็หนูอ่ะไม่เปิดเพลงปกติหนูชอบเปิดแดนซ์เพราะหนูกลางคืนอ่ะหนูจะเปิดกระจกแล้วก็เปิดเพลงแดนซ์
อืม ครับ อืม
แล้ววันนั้นอ่ะคืนนั้นอ่ะพี่หนูก็ปิดกระจกแล้วก็ไม่ได้เปิดเพลงเลยแล้วผ่านประมาณขับออกมาประมาณ5 นาทีพี่มีคนร้องเพลงข้างๆหูหนูอ่ะ
ครับ อืม หือ อืม
ใช่ พี่ร้องเพลงแบบร้องเพลงข้างๆหูหนูหนูก็เฮ้ยหนูก็มองโทรศัพท์มองวิทยุหนูก็ไม่ได้เปิดแล้วเสียงอะไรอ่ะ
เออ เออ ครับ
แล้วก็ขับมาแล้วเส้นบ้านเพื่อนหนูอ่ะมันจะอยู่บอกได้ไหมคะพี่
อืม
จะอยู่ตรงบอกได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตรงอยู่ประเวศแล้วคือจะผ่านทางเนี้ยมันจะเป็นกองขยะนะพี่เป็นกองขยะปกติอะหนูขับผ่านอ่ะจะไม่เคยได้กลิ่นเลย
เออๆครับ อืมๆ อืม
ถ้าเราไม่เปิดกระจกอันเนี้ยคือได้กลิ่นเหม็นขยะและกลิ่นคาว
ครับ อืม
ในรถ หนูก็ไม่ได้พูดอะไรคือคิดในใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆพอกลับมาถึงบ้านจอดรถหนูก็นั่งสักพักหนึ่งคือหนูคิดอะไรเรื่อยอะพี่นั่งสักพักหนึ่งแล้วพอหนูเปิดประตูหนูก็อยู่คอนโดเหมือนกัน
ครับ เออ ครับ อืม ครับ
พอหนูเปิดกุญแจเข้ามาพี่เหมือนมีเงาดำๆอ่ะตามหนูเข้ามาเลยอ่ะแล้วก็ลมพัดแบบ
เออ เออ
พัดตึ้งเข้ามาอุ้ยพี่มันจะมีลมได้ไงเพราะตึกมันหลายๆตึกชนกันอ่ะแล้วมันร้อนมาก
ครับ อื มๆๆๆ ครับ
โอ้ยพี่หนูขนลุกเลยแล้วพอเสร็จปุ๊บหนูก็นั่งสักพักหนึ่งหนูก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่หนูก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วหนูก็อาบน้ำเสร็จแล้วเพื่อนหนูมันก็โทรไลน์มาว่าถึงบ้านหรือยังวะ
เออ ครับ อืม อืม
หนูบอกว่าเออถึงสักพักเนี่ยละ
ครับ
แล้วมันก็ถามหนูว่ามีคนตามไปหามึงปะล่ะ
หือ
แล้วหนูก็พี่มันพูดอย่างเงี้ยกับหนูอะแล้วหนูเลยบอกว่าพี่ขอโทษนะหนูเลยบอกว่าเฮ้ยมึงพูดอะไรของมึงวะ
อืม อืม อืม
เออกูไม่คุยแล้วกูจะนอน
ครับ ครับ
มึงเจอเดมึงเจอเด
เออ
หนูก็เลยพี่หนูก็เลยกดวางแล้วก็ปิดเครื่องเลย
ครับ
แล้วหนูก็ล้มตัวนอนสักพักหนึ่งพี่ร้องเพลงให้หนูฟังอีกแล้วอะ
อืม
แล้วเหมือนมีคนนอนข้างๆหนูเลย
ครับ
คือหนูรู้สึกได้ว่ามีคนนอนข้างๆหนูเลย
อืม
นอนข้างๆหนูเลยนะพี่เพราะเตียงมันหนัก
ครับ อื
นอนข้างๆหนูหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรหนูก็เอาเหมือนเอามืออะไปคำๆข้างๆดูอะก็ไม่มีใครนะแล้วก็ร้องเพลงอีก
มๆ ครับ ครับ อืม อืม
ร้องเพลงอย่างเงี้ยพี่ร้องเพลงช้านะ
ครับ
รู้ว่าร้องเพลงอะร้องเพลงดังมากอะพี่ร้องแบบเหมือนเราเปิดวิทยุอะ
เออๆครับ
จนหนูลุกนั่งแล้วหนูก็เปิดไฟหัวเตียง
อืม
แล้วหนูก็ไม่ไหวแล้วหนูก็เลยพูดมาว่าเป็นใครเนี่ย
ครับ เออ
ไม่ไหวแล้วนะเป็นใครอะตามเรามาถึงบ้านเลยเหรอ
เออ เออ
ทั้งที่บ้านเราก็มียันนะหนูก็พูดอย่างนี้นะคือพูดออกมาเลยอะ
เออ ครับ
แล้วแบบแล้วหนูบอกไม่ไหวแล้วหนูก็กดโทรศัพท์แบบหนูก็เลยบอกเออไม่ไหวเลยจะโทรบอกแม่เพราะแม่หนูอยู่อีกซอยนึง
อืม ครับ เออ
แล้วเขาก็พูดว่าไม่ต้องโทรบอกแม่หรอก
อืม
ระหว่างที่หนูกดโทรศัพท์อะพี่หนูก็เลยไม่กดหนูก็วางแล้วหนูก็
อ
ลืมตาขึ้นไปแบบเหลือืบตาขึ้นไปมองหน้าห้องน้ำอะพี่เป็นผู้ชายอะ
ม ครับ
ตัวใหญ่ๆดำๆใส่กางเกงตัวเดียวแล้วเลือดเต็มหน้าเลยอะพี่
อื มๆ ครับ เออ
ยืนอยู่หน้าห้องน้ำเลยนะ
ครับ
แล้วหนูก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวโทรบอกแม่แล้วโทรศัพท์หนูว่ามันเปิดไม่ติดเลยพี่ทั้งที่แบตอะเพิ่งชาร์จมาบ้านเพื่อน70อะ
อืม อืม
เปิดไม่ติดเลย
ครับ
จนหนูก็ไม่นอนเลยพี่หนูก็นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงนะไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรเลย
อืมๆๆ ครับ
แล้วพอตอนเช้าแม่หนูโทรมาประมาณ8 โมงแม่หนูบอกว่า
อืม
เออจะกินอะไรไหมเดี๋ยวจะซื้อเข้าไปให้หนูบอกไม่เอาแม่
อืม
แม่อยู่บ้านใช่ไหมเขาบอกเออมึงมีอะไรอะบอกเออเดี๋ยวไปเล่าที่บ้านแล้วกันหนูก็ขับรถมาหาแม่ก็เล่าให้แม่ฟังแม่เขาก็เลยพาหนูอะ
ครับ อืม ครับ
ไปหาหลวงพ่อวัดนี้
อืม
หลวงพ่อบอกว่าให้หนูอะนี่ย้
ครับ
อนกลับไปที่หนูเจอย้อนกลับไปหนูก็เลยบอกว่า
อืมๆ
ย้อนกลับไปได้ยังไงหลวงพ่อและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนหนูอ่ะทำไมมันต้องพูดคำนี้กับหนู
ครับ เออ
ทั้งที่มันก็ เหมือนมันรู้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ครับ
เขาเลยบอกว่าเพื่อนพูดเล่นหรือเปล่าบอกพูดเล่นแล้วทำไมแบบเป็นอย่างที่เขาพูดเลยอ่ะแล้วหนูก็ไปหาเพื่อน
อื มๆ ครับ
แล้วก็เลยเรียกเพื่อนลงมาคุยกับแม่น้าหนูก็ไปมีหนูมีน้ามีแม่
อืม ครับ
3 คนแล้วแม่เขาก็ถามว่าเออเฟิร์นทำไมต้องมาพูดอย่างนี้ใส่แพทด้วยอ่ะ
อืม อืมอืม
ฮะ เพื่อนกลับบ้านดึกๆดื่นๆทำไมเราต้องมาพูดแบบนี้ใส่แล้วเราไม่รู้กลางค่ำกลางคืนใครเขาปล่อยของปล่อยอะไรมา
อืม อืม
แล้วเขาบอกอ๋อแม่หนูพูดเล่นแล้วสักพักหนึ่งมันบอกว่าอ๋อแม่
ครับ
มันมีคนตายจริงๆเออแพทมึงฟังกูนะกู
อืม อืม
ไม่ได้คิดอะไรนะเว้ย
ครับ
กูสงสารมึงแล้วกูไม่ได้คิดอะไรจริงๆมึงเจอเหรอ
อืม
หนูก็บอกหนูก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเออเนี่ย คนคนนี้พี่เขาทำงานก่อสร้าง
ครับ
คือเขาอยู่ข้างๆตึกเหมือนพวกบ้านแบบชุมชนอะพี่เขาจะมานั่งกินเหล้าร้านค้าตรงเนี้ยพี่ทุกวันเลย
อืมอืม ครับ อืม อืม
ทุกวันเลยแล้วเขาก็ทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนเขาแทงตามตัวพี่คือกินเหล้าแล้วทะเลาะกันแทงจนตายคาที่เลย
ครับ เออๆครับ
แล้วทีเนี้ยแล้วเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ชอบเล่นชอบผู้หญิงสวยๆคือชอบใครก็จะตามเขาไปที่บ้าน
เออ อ๋อเหรอ เออ
แล้วหนูบอกเอาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับกูอ่ะหนูก็เลยพูดคำนี้ขึ้นมาเอาแล้วไม่เกี่ยวอะไรกูบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแม่บอกไม่ได้แล้วนะทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เออ ครับ อืมอืม
เดี๋ยวต้องพาไปแล้วแม่หนูก็มาที่บ้านพอมาที่บ้านเสร็จปุ๊บ
ครับ
แบบแม่เขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนจะมีใครมาลงเขาอ่ะพี่เขาปวดหัวมากหนูก็บอกว่า
อืมอืม
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูจะไปทำบุญละกันสิ่งที่หนูเห็นหนูไม่รู้ว่าชื่อใดนามใดเดี๋ยวหนูจะไปทำบุญให้
ครับ อื มๆๆครับ
แล้วทีนี้พี่ก็ทำบุญ เสร็จแล้วหนูก็ไปหาเพื่อนอีกนะอีก 2 วันนะ
เออเออ
วันอังคารก็ไปพี่ก็เจออีกแต่ทีนี้ไม่ได้ตามมาที่บ้านก็คือเหมือนนั่งมาในรถด้วยพี่แล้วกลิ่นแบบเนี้ยยันบ้านหนูเลยอ่ะ
อืม ครับ เหรอ
หนูหาในรถอ่ะนึกว่าหนูเข้ามาตายหรือว่าใครเขามากินของแล้วไม่ยอมเอาไปืทิ้งก็ไม่มีพี่ไม่มีเลยแบบ
อืม ครับ อ ม ครับ เออ เออ
วิเป็นได้ยังไงพี่ทั้งที่หนูเนี่ยเกิดมาหนูอายุ29หนูไม่เคยเจอแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ อ๋อไม่เคยนี่คือครั้งแรก
แล้วมายืนหน้าห้องน้ำใช่พี่ครั้งแรกในชีวิตหนูเลยใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยอืม ครับ
แล้วยืนหน้าห้องน้ำแบบ เลือดเต็มหน้าพี่
อืมอืมๆๆ
แบบโหยเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
ไม่หายยังไงก็ไม่หายใช่พี่ทุกวันนี้หนูก็
ครับ
เฉยๆนะพี่ถ้าเจอก็คือเจอนะหนูก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วเพราะหนูใส่สายศีลใส่พระอยู่
เออเออ ครับครับอืม
ค่ะพี่เรื่องก็มีอยู่เท่านี้ค่ะ
เดี๋ยวนะแสดงว่าเดี๋ยวผมถามหน่อยนะย้อนกลับไปที่บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเพลงตอนนั้นเพลงที่ร้อง
จ้ะ ร้องเลยค่ะพี่
ร้องเพลงไทยหรือเพลงสากลหรือเพลงลูกทุ่ง
เพลงไทยค่ะเป็นเพลงช้า
เป็นเพลงช้าเป็นเพลงของใครจำได้ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ ไม่ได้ค่ะแต่ว่าเพื่อนบอกว่า
อืม
ตอนที่เขาแบบยังมีชีวิตอยู่พี่เขาชอบร้องเพลงดีดกีตาร์คนเนี้ย
อ้อๆเอาเหรอ
ที่นั่งกินเหล้าใช่ค่ะพี่ที่ว่าก่อนที่เขาจะโดนตีอะค่ะ
อา ครับแสดงว่าเสียงที่เราได้ยินคือเป็นเสียงร้องเพลงของผู้ชาย
ใช่ใช่ค่ะพี่เพลงช้าเพลงวัยรุ่นใช่ค่ะพี่
ร้องเพลงไทยเพลงช้าเพลงวัยรุ่นแต่เป็นเสียงผู้ชายที่เข้ามาในหู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
ทั้งที่เราไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้เปิดวิทยุอะไรทั้งสิ้นเลยแต่เสียงนี้มันลอยเข้ามาในรถถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อะฮะ แล้วก็หลังจากนี้พอมันผ่านไป4วันนี่เพิ่ง4วันเอง
ใช่ค่ะเมื่อวันอาทิตย์
ถ้านับสมมุติถ้านับว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธน้องเจอตั้งแต่วันไหนครับ
หนูเจอประมาณวันอาทิตย์กลางคืนค่ะพี่
วันอาทิตย์กลางคืนแล้วพอวันจันทร์เจอไหม
มาเจอวันอังคารอีกเพราะว่าหนูไปใช่ค่ะหนูไปเอาของที่บ้านเพื่อนค่ะพี่
มาเจอวันอังคาร อืม แสดงว่าน้องเจอตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารแล้ววันนี้วันพุธ
ใช่ค่ะ
วันนี้วันพุธนะ
ใช่ค่ะ
เฉพาะวันนี้ก่อนวันนี้น้องเจอไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะพี่
อ๋อ แสดงว่าไม่คำว่าไม่ได้ไปคือถ้าเราไม่ได้ไปที่นั่นก็จะไม่เจอ
ก็ไม่เจอใช่ค่ะพี่แล้วหนูงงตรงที่ว่า
เออ
เพื่อนบอกว่าเขาชอบตามคนที่แบบว่าสวยๆวัยรุ่นวัยรุ่นหนูก็เลยพูดว่าพี่ขอโทษนะคะหนูก็เลยพูดว่าอ้าวแล้วมาตามอะไรกูอ่ะ
เออ ครับ อืม อ้อ
หนูก็เลยพูดคำนี้ไปเพื่อนหนูบอกอ้าวก็มึงคงสวยมั้งหนูก็เลยบอกโอ๊ยบ้าบ้าอย่ามาพูดเรื่องนี้เลยถ้ามึงเป็นอย่างนี้อีกกูจะไม่มานะมึงมีอะไรทำไมมึงไม่บอกกูใช่ปะมาทำแบบนี้เนี่ยตามไปถึงห้องพี่แล้วหนูก็แบบพ่อรู้พ่อขับรถมาจากระยองเลยนะพี่
อืม ครับ อืม ครับ เออๆๆ ครับ อืม ครับ เหรอ
พ่อบอกเฮ้ยหน้าห้องก็มียันนะก่อนที่พ่อจะซื้อก็ไม่มีอะไรนะก็เอาพระมาปัดเป่าที่ห้อง
เออ ครับ อื
ยันของท้าวเวสสุวรรณก็มาแปะ
มๆ ครับ
ทำไมเข้ามาได้อะลูกก็บอกไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแหละคือสิ่งที่พี่สงสัยเหมือนกันว่าในเมื่อถ้ามียันต์แบบนี้แล้วตามมาถึงที่แล้วเขากลับไปยังไงเพราะมันเพิ่ง4วันเองถูกเปล่า
ใช่ค่ะคือืหนูพี่ป๋องหนูนั่งตั้งแต่คืนที่หนูเจอวันที่หนูนั่งยันเช้าเลยนะพี่จนถึง 8 โมงหนูไม่ได้นอนเลยเพราะหนูกลัว
อ ม ครับ อืม อืม ครับ ครับ เออ เออ
ใช่พี่หนูก็แบบพูดเปล่งเสียงออกมาพูดมาเลยอ่ะหนูก็แบบ
อ้าวแล้ว ครับ
อะไรอะไรจะเกิดก็เกิดอ่ะปะทะก็ปะทะอ่ะพี่คือหนูไม่ได้ไปทำอะไรให้แล้วอยู่ๆมันนั่งในรถอย่างเงี้ย
เออ เออ ครับ อืมเพราะว่าจากที่ฟังคือตามมาตั้งแต่ในรถแล้วก็ตามไปถึงห้องถูกไหมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่
คราวนี้จากความเข้าใจที่ฟังมาแสดงว่าตอนนี้ถ้ามีจริงแสดงว่าเขาน่าจะกลับไปตรงจุดเดิม
ใช่ค่ะเหมือนก็แบบ
น่าจะกลับไปจุดเดิม
ไม่มีใครไปเชิญอัญเชิญวิญญาณเขาไปอ่ะพี่เขาก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืมไม่น่าจะตามแพทตอนนี้ไม่น่าจะอยู่ในรถไม่น่าจะอยู่ที่ห้อง
ใช่ค่ะพี่
อืมอะฮะนะครับแล้วจากนี้ไปสมมุติถ้าเกิดเห็นอีกปะทะก็ปะทะแหละเออ
ปะทะเลยแน่นอนพี่เพราะว่าแม่หนูเอาของมาให้แล้วค่ะ
เออ ครับ อืมเพราะนี่เพิ่งเกิดมาเมื่อ4วันนี้เอง ไม่รู้ว่าเขาจะวนกลับมาอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะตอนนี้ที่บ้านก็ยังวุ่นวายเรื่องนี้อยู่พี่ใช่ค่ะ
เหรอ เอาขอให้มันผ่านพ้นไปได้ก็แล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
นะเอาล่ะขอบคุณมากน้องแพทขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ค่ะ